สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าจตุพรปูดล็อกเป้าเวลาอำนาจ ทักษิณจบ ในพฤศจิกายน อุ๊งอิ๊งไม่เกินตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื้อหาใจความนะครับ นายจตุพรพรหมพันธ์ได้พูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ หลังจากที่แพทองธารชินวัตร นำคณะรัฐมนตรีเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนแล้วเนี่ยนะครับ แพทองธารจะถูกยื่นคำร้องชุดใหญ่ มีทั้งเอกสารและก็หลักฐานกล่าวหาเรื่องจริยธรรม ไม่ซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์เพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็น่าจะซีเรียสกับปัญหาของตัวเองมากกว่านะครับไม่ซีเรียสเรื่องของรัฐมนตรีแล้วก็ทักษิณชินวัตรผู้พ่อ ผมเชื่อว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยออกมาแฉเรื่องการเข้าพบกับนักโทษที่ป่วยอยู่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ เรื่องนี้เนี่ยมันจะเริ่มขยายผลมากขึ้นนะครับ และคงไม่เป็นเรื่องที่ทำกันเล่นๆหรอกครับ ทำกันเล่นๆแล้วกลับลำเนี่ยคงไม่ใช่หรอกครับเพราะเป็นการทำลายตัวเองให้เกิดความเสียหายตอนแก่ซะมากกว่า สิ่งสำคัญคือความเก๋าเกมของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ไปพบนักโทษทักษิณรอบแรก ไปกันสองคน ก็หวังว่าจะให้อีกคนหนึ่งเป็นพยานด้วยนะครับดังนั้นการเปิดเผยอาการป่วยของนักโทษย่อมทำให้หมอโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยหนาวหนาวสั่นๆกับโรคความกลัวขึ้นอย่างฉับพลัน ถึงแม้ว่าหมอจะเป็นคนกล้าก็จริงนะครับหมอเนี่ยไม่ได้หวั่นไหวกับการผ่าตัดรักษาทุกโรคหรอกครับ แต่สิ่งที่กลัวเนี่ยหมอกลัวคุกครับ เพราะเหตุรักษาสันดานนักโทษใช้แล้วทิ้งไม่ได้โดยมีคนที่เคยเป็นข้าราชการระดับสูง มีนักการเมืองและก็นักเคลื่อนไหวตามสั่งเนี่ยล้วนแล้วแต่ถูกทิ้งเป็นขยะอยู่ในคุกทั้งนั้นเลย ส่วนตัวเองเนี่ยไม่ยอมติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวฉะนั้นข้าราชการกรมราชทัณฑ์และหมอของโรงพยาบาลตำรวจย่อมวิตกกังวลเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปพบกับทักษิณ แต่กรมราชทัณฑ์บอกว่าไม่รู้ จึงเป็นปัญหาว่าควบคุมนักโทษยังไงครับให้คนที่ไม่มีชื่ออนุญาตเยี่ยม หลุดรอดเจ้าหน้าที่เฝ้าหน้าห้องแล้วก็มีภารกิจถ่ายรูปทุกสองชั่วโมงเข้าไปได้ยังไง บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งยามหลับและก็ยามตื่นจนมีข่าวว่าได้เข้าไปนั่งกินข้าวเหนียวมะม่วงชมวิวสนามม้ากันได้จึงสงสัยยังไงล่ะครับ ว่ามีเจ้าหน้าที่เฝ้านักโทษจริงหรือเปล่า นอกจากสงสัยว่าป่วยจริงหรือไม่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ยังจะต้องพิสูจน์อีกว่านักโทษที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนานหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลทุกวันหรือเปล่า เพราะเป็นเรื่องใหญ่นะครับถึงเรื่องนี้นายกอย่างแพทองธารจะไม่ซีเรียสก็ตาม แต่ของจริงเนี่ยมันซีเรียสและก็เครียดครับเมื่อถูกยื่นเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชเนี่ยตรวจสอบทั้งคำให้การและก็รูปถ่าย จำนวน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ รูปที่ขอจากกรมราชทัณฑ์ และกล้องวงจรปิดจากโรงพยาบาลตำรวจไปนานแล้วแต่ขณะนี้ยังไม่ได้รับเลยนะครับ ถ้ากรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจไม่ส่งภาพให้ตามที่ปปชขอ ก็จะต้องถูกดำเนินคดี แล้วนักโทษที่ชื่อว่าทักษิณเนี่ยก็ต้องรับผลไม่ปฏิบัติตามพระบรมราชโองการ และไม่ได้ติดคุกจริงสักวันเดียว ไม่เข้าข่ายคุณสมบัติได้อภัยโทษจึงมีทางเลือกคือกลับไปที่โทษหนึ่งปีหรือไม่ก็แปดปี ซึ่งก็ต้องวัดใจกันแหละครับเพราะฉะนั้นเป้าใหญ่ของการยื่นขอหลักฐานตรวจสอบชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยจึงอยู่ที่นักโทษทักษิณนะครับ ถ้าเกิดไม่มีทักษิณแล้วรัฐบาลแพทองธารก็ไม่มีสภาพอะไรเลย การยื่นสอบนายก แพทองธารคงจะทยอยตั้งแต่เรื่องข้อสอบรั่ว เรื่องสนามกอล์ฟอัลไพน์บนที่ธรณีสงฆ์ เรื่องขายหมู่บ้านผ่านนอมินีให้กับทุนจีนเทา เรื่องบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ยังมีเรื่องที่เกิดขึ้นในต่างประเทศอีกหลากหลายเรื่องราวซึ่งคงมีอยู่สักเรื่องหนึ่งที่สามารถเล่นงานได้อยู่แล้วนะครับ ผมเนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้ติดตามข่าวสารเท่านั้นนะครับ ติดตามมาแล้วก็เอามาบอกกับสังคม แต่ผมอยากจะเตือนผู้จัดการดิวมีหน้าที่จัดการปัญหาต้องรีบทำงานครับอย่าให้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนจากการชุมนุมอีกเลยนะครับ เพราะว่าในยามยากลำบากอย่างนี้เนี่ยประชาชนยิ่งจะเร่งให้สถานการณ์มันจบลงรวดเร็ว ผมได้ยินมาอย่างนี้ครับว่า ผู้ที่มีหน้าที่ ตอนนี้ล็อกเป้าเวลาอำนาจของทักษิณแล้วนะครับว่าจะต้องจบในเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่วนนายกอุ๊งอิ๊งหรือแพทองธารเนี่ยไม่เกินตรุษจีนปีหน้า เพื่อจะได้หยุดความเสียหายของประเทศไม่ให้ลุกลามไปมากไปกว่านี้นะครับ